ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ พบกับคุณครูกาญจนา กันทสานะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา ห้า ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด ค่ะ เรื่องของความรุนแรงค่ะ เรามาดูนะคะว่าตัวชี้วัดนะคะของเรื่องของความรุนแรงนั้นนะคะ คืออะไรค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และชักชวนเพื่อนให้หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูว่า ในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะเรียนรู้เรื่องของอะไรบ้าง ก็เรื่องของความหมายและพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้ความรุนแรง เรื่องปัญหาและผลกระทบของการใช้ความรุนแรง วิธีการหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และการชักชวนเพื่อนให้หลีกเลี่ยงในการใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้ความรุนแรงก่อนนะคะ สำหรับความรุนแรงนั้นก็หมายถึงการกระทำของบุคคลที่กระทำต่อคนอื่นด้วยกำลังกาย หรือด้วยพฤติกรรมที่แสดงออกด้วยวาจา และการทอดทิ้ง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย จิตใจ ความรุนแรงจะแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะคะ เรามาพบกับประเภทของความรุนแรงค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือการกระทำด้วยกำลังกายนะคะ เช่นการตบตีชกต่อยนะผลักกระแทกนะคะ อันนี้ถือว่าทำด้วยกำลังกายค่ะ ประเภทที่สองก็คือการกระทำด้วยพฤติกรรมที่แสดงออกนะคะ อาจจะแสดงออกด้วยการดูถูกเหยียดหยามนะ การไม่พูดด้วยหรือการกลั่นแกล้งนะคะ หรือแม้กระทั่งการกระทำด้วยสายตานะคะ ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงในเรื่องของพฤติกรรมที่แสดงออกค่ะ ต่อไปเรื่องของการกระทำด้วยวาจา เช่นการดุด่าตะคอก พูดส่อเสียด พูดเหน็บแนมนะคะ อันนี้เป็นการกระทำด้วยวาจาไม่ได้เจ็บร่างกายค่ะ เจ็บใจค่ะ ต่อไปประเภทที่สี่ การทำร้ายทางด้านจิตใจนะคะ เช่นการบังคับ กักขังหน่วงเหนี่ยว รวมไปถึงการกระทำด้วยกำลังกาย ด้วยพฤติกรรมที่แสดงออก และด้วยวาจาด้วยนะคะ ประเภทที่ห้าคือการทำร้ายทางเพศ ก็คือการปลุกปล้ำข่มขืน ถูกเนื้อต้องตัวนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงอีกประเภทหนึ่งนะคะ ประเภทที่หกก็คือการถูกทอดทิ้งนะคะ การถูกทอดทิ้งไม่ดูแลเอาใจใส่นะคะ ทั้งเด็กคนชรา คนในครอบครัวหรือคนพิการนะคะ หรือคนที่เป็นโรคร้ายแรงนะคะ ถูกทอดทิ้งไม่ดูแล ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นหกประเภทนะคะ พฤติกรรมเสี่ยงต่อความรุนแรงมีอะไรบ้างนะคะ ที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงนะคะ หนึ่งก็คือการดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ พวกนี้จะทำให้ขาดสติสัมปชัญญะนะคะ แล้วก็จะใช้ความรุนแรง อ่า ประเภทที่สองก็คือการเสพสารเสพติดค่ะ ทำให้เกิดความ อ่า ยั้งคิดนะคะ อารมณ์ไม่ดี ถ้าไม่ได้เสพก็จะบังคับขู่เข็นเอาเงินไปหาซื้อเสพนะคะ หรือก่ออาชญากรรมเพื่อได้เงินมาเพื่อที่จะไปซื้อ อ่า สารเสพติดมาเสพนะคะ อ่า ประ อ่า พฤติกรรมอันที่สามนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่ชอบใช้ความรุนแรงนะคะ อาจจะทำให้ซึมซับเอานิสัยนะคะ เห็นการกระทำอยู่บ่อยๆเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็สามารถที่จะเป็นได้นะคะ อ่า สี่ก็คือเรื่องของความใจร้อนนะคะ มีความอารมณ์ที่รุนแรงนะคะ ชอบตัดสินปัญหาด้วยความรุนแรง โดยที่ไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมาในภายภาคหน้านะคะ เราลองมาดูปัญหาและผลกระทบจากการใช้ความรุนแรงนะคะ อย่างปัญหาความรุนแรงทางกาย ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นการทำร้ายร่างกายกันนะคะ ตบตี ต่อยเตะนะ หรือแม้กระทั่งใช้อาวุธมีดและปืนนะคะ หรือของที่ อ่า หามาได้ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ผลมันจะเกิดขึ้นกับใครบ้างนะคะ ก็คือผลกระทบต่อผู้ที่ถูกกระทำนะคะ อ่า อาจจะได้รับบาดเจ็บนะคะ มากน้อยไปจนถึง อ่า เสียชีวิตนะคะ ได้นะคะ หรือถ้าไม่เสียชีวิตก็อาจจะพิการได้ ต่อ เอ่อ ผลต่อผู้ ผู้กระทำเองนะคะ คนที่กระทำเขานะคะ ก็จะถูกลงโทษตามกฎหมายนะ หรือสังคมลงโทษนะคะ หรืออาจจะผิด เอ่อ กฎของโรงเรียนนะคะ ก็จะถูกลงโทษด้วยนะคะ เรื่องของความรุนแรงทางจิตใจนะคะ พฤติกรรมที่แสดงออกนะคะ ก็คือการใช้คำพูดดุด่าว่ากล่าว ตะคอกนะคะ หรือ ดูถูกเหยียดหยามนะคะข่มขู่นะคะ ผลกระทบต่อผู้ที่ถูกกระทำก็คืออมีผลต่อจิตใจนะคะ ขาดความมั่นใจในตัวเอง ขาดความนับถือตัวเองนะคะ คนที่กระทำเขานะคะ ก็ถูกกระทบเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่มีใครคบหาสมาคมเป็นที่รังเกียจนะคะของผู้อื่นนะคะ และอาจจะผิดกฎหมายในเรื่องของการหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วย ค่ะ ความรุนแรงในสังคมนะคะ ทางสังคมนะคะ พฤติกรรมที่แสดงออกมาก็คือการปล่อยปละละเลย การถูกทอดทิ้ง การไม่ให้ความสนใจ หรืออาจจะขัดขวางความก้าวหน้า ไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่น ได้นะคะ อันนี้คือความรุนแรงทางสังคม มันมีผลกระทบต่อผู้ที่ถูกกระทำยังไงนะคะ ก็เป็นการจำกัดสิทธิอันพึงมีนะคะ ต่อบุคคลนะคะ มีการเสียโอกาส เสียสิทธิ์นะคะ ผู้ที่กระทำเขาล่ะนะคะ ก็ไม่ได้รับเกียรติเหมือนกัน อาจจะไม่ได้รับการยกย่อง ไม่มีคนรักนะคะ แล้วก็ขาดความภาคภูมิใจด้วยนะคะ ต่อไปความรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการควบคุมในเรื่องทรัพย์สิน การจำกัดในค่าใช้จ่าย ความไม่รับผิดชอบในค่าใช้จ่าย มันมีเป็นปัญหาความรุนแรงที่ตามมานะคะ กระทบต่อผู้ถูกกระทำก็คือชีวิต อาจจะดำเนินด้วยความลำบาก ขาดปัจจัยพื้นฐานในการยังชีพ อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เกิดปัญหาที่ตามมาอีกนะคะ ผู้ที่กระทำนะคะ ผลนะคะก็คือไม่ได้รับความรัก ความไว้วางใจ ขาดความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ ความรุนแรงทางเพศนะคะ สำหรับความรุนแรงทางเพศนั้นนะคะ อาจจะ มีพฤติกรรมเช่น อนาจาร ข่มขืน กระทำชำเรา การถูกบังคับ ข่มขู่ ล่อลวง เพื่อประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการขายบริการทางเพศ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ผลกระทบต่อผู้ที่ถูกกระทำก็คือ ถูกทารุณทางกาย ทางจิตใจ นะ อาจจะทำให้เกิดความเสื่อมเสีย นะคะ ติดโรคนะ ตั้งครรภ์ ขาดอิสรภาพนะคะ ผู้ที่กระทำเขาก็เป็นยังไง ถูกลงโทษทางกฎหมายบ้านเมืองนะคะ อา อาจจะถูกเรียกร้องให้มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นที่น่ารังเกียจได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงนะคะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันมีความยืดหยุ่น ใช้เหตุผลในการพูดคุยไม่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหานะคะ อันนี้เราต้องอ่าฝึกไว้นะคะ ให้อภัยแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ สอง รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง ไม่โกรธง่าย เป็นคนใจเย็น มีความอดกลั้นนะคะ สาม ฝึกจิตใจให้สงบ เข้มแข็ง อาจจะใช้วิธีการฟังธรรมะนะคะ นั่งสมาธินะคะ เมื่อมีความเครียดก็จะทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดนะคะ เช่นเล่นกีฬาดนตรีดูหนังฟังเพลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะต่อไปหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ใช้สารเสพติดนะคะ สี่ ห้านะคะ ไม่คบเพื่อนที่ชอบใช้ความรุนแรง เพราะจะนำเราไปสู่การกระทำที่มีความรุนแรงได้นะคะ หก หลีกเลี่ยงการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ใช้ความรุนแรงนะคะ มันอาจจะทำให้เราซึมซับนะ มีนิสัยที่ก้าวร้าวได้นะคะ อ่า ต่อไปมาดูว่าถ้ามันเกิดปัญหาความรุนแรง อ่า ขึ้นมาเนี่ยนะคะ บางคนชอบใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เราจะใช้วิธีการยังไงได้บ้างนะคะ กรณีที่เกิดการทะเลาะวิวาทในโรงเรียนนะคะ อ่า ถ้าเรามีโอกาสที่เห็นหรือว่ารู้นะคะ เราจะต้อง พยายามดึงเพื่อนให้ออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ แล้วก็ชักชวนให้เขาไปทำกิจกรรมอื่นนะคะ เช่นไปเล่นกีฬานะคะ หรือว่า เอ่อ เพื่อลดปัญหาความรุนแรงนะคะ ถ้าเป็นการทะเลาะวิวาทภายนอกนะคะ เช่น มีการมีเรื่องกับนักเรียนโรงเรียนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ยกพวกตีกันนะ อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆ หรือกลุ่มใหญ่หรือคนเดียว ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนนะคะ เราจะต้องพยายามชักชวนให้เขาล้มเลิกความคิดนะคะ แล้วก็พยายามที่จะบอกถึงผลที่จะตามมาถ้าเรากระทำในสิ่งนั้น ถ้าเพื่อนไม่เชื่อเราก็อาจจะมาแจ้งคุณครูนะคะ หรือถ้ามีเพื่อนอีกก็ให้เขาช่วยกันพูดโน้มน้าวนะคะ เพื่อให้เขาเลิกล้มเลิกความคิดนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะให้หันไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ เช่นชวนไปเล่นดนตรีเล่นกีฬานะคะ อ่า ถ้ามีกรณีที่จะทำร้ายร่างกายกันก็เหมือนกันนะคะ ชกตีตก อ่า ตบตีกันนะคะ ชกต่อยกันนะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะใช้อาวุธนะคะ ก็ถ้าเราไปทำอย่างนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อร่างกายนะคะ เราจะต้องพยายามให้เขานะคะ รู้ถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยนะคะ อันนี้ต้องพูดให้เพื่อนได้ ได้ได้ฟังนะคะ เรื่องของการก่ออาชญากรรมนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ อาชญากรรมเนี่ย เช่นการลักขโมย จี้ปล้น วิ่ง วิ่งราวชิงทรัพย์ หรือข่มขืน หรือทำในสิ่งที่มันผิดศีลธรรม แล้วก็ผิดกฎหมายนะคะ เราก็จะต้องห้าม แล้วก็โน้มน้าวให้เขาไม่ไปก่อ อาชญากรรมนั้นมานะคะ ฉะนั้นถ้าทำลงไปนะ ตัวเขาเองเขาจะเดือดร้อนนะคะ แล้วก็คนอื่น เช่นพ่อแม่ คนในครอบครัวก็เดือดร้อนด้วยก็ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของความรุนแรงนะคะ ซึ่งเราก็พูดถึงเรื่องของความหมาย ผลกระทบ วิธีการหลีกเลี่ยง และการชักจูงเพื่อนนะคะ ให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการใช้ความรุนแรงค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ